โอ้โห
แล้วน้าโอ๊ตมาพี่จะไปบอกนะ
อ่า
นี่ตลับตลับใช่ป่าวะ
ตลับพี่
ตลับใช่ไหม
อ่าฮะ
ตลับเหรอเฮ้ย
โอ้โห
ไอเราก็ไม่ได้ดูอ่ะ
โดนแน่ๆพี่
เฮ้ยอันนี้ต้องเป็นความลับนะ
ทำยังไงเนี่ยทำยังไงเนี่ย
เป็นความลับนะครับพี่พี่จะไป
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้โห
ตายแล้ว
นี่ของพ่ออะไรพ่อพิน
พ่อบินนะดิพี่ขายเป็นหมื่น
ฮะ ฮะเฮ้ยแบงค์ตัวใครตัวมันนะ
ผมโดนแน่
ฮะ
ต้องบอกว่าทีเด็ดล้วนๆเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้อ่ะ เอาอันนี้เลยอันนี้เลยเดี๋ยวน้องแนะนำพระไปเรื่อยๆดีกว่าระวังรอลูกพี่
เอางี้ว่าแบงค์
เอาไงพี่
พี่เอา
เอาหลักร้อยมาไหม
พี่เอาพี่นาโอ๊ตไม่อยู่เลยมันเป็นโอกาสนะ
อ่า เป็นโอกาสใช่ไหม
โอกาสที่พี่จะเล่นอะไรอะไรสนุกสนุกสักสักสามรายการ
เอาได้พี่ไม่มีปัญหาแล้วใครจะจดให้เราเนี่ย
ก็ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สักสามรายการใครได้ก็จำไว้ไง
ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ เออ เออนั่นน่ะดิพี่
ฮะ
อ่ะ
ดีไหมเนี่ย
ดีดีได้พี่ได้จัดไป
ฮะเมื่อก่อนถ้าเกิดอยู่ตลาดที่กอบกูลนะ
อืม
พี่จะกำขายกำละห้าร้อย
กำละห้าร้อยนะพี่เออ
ใช่ เออถ้าแต่แต่ตอนนี้มันกำไม่ได้พี่ยิบเป็นองค์ได้ไหม
ใคร อ่า ยิบเป็นองค์แล้วพี่เอาเป็นองค์เลยใช่ไหม
เออ แล้วราคาตามใจพี่อย่างเงี้ย
จัดไปใครอยากได้พันหลุดนะครับวันนี้มาอ่าพี่กากลางดงบอกจัดมาครับอ่าจัดมาเลยพี่อาจารย์โอ๊ตไม่มากำมือเลยเหมือนเดิมจัดไปครับพี่พี่สัญญานะครับพี่ช่างปอกบอกสวัสดีครับอ่าพี่สัญญาหัวเราะแล้วพี่จัดแน่นอนหลับตาหยิบประมูลเลยอ่าได้ครับพี่ชาติพลนะครับ
ฮะ โอ้โห
โอ้โห เอาจริงเหรอพี่โอ
ฮะ
เอาจริงเหรอ เอาดิ เอา
ไอ้ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นผมเนี่ยขายอะไรเนี่ยมันต้องอลังการชิ้นแรกนะ
อ่า มันต้องอลังการอ่าใช่
มันต้องเลี่ยมทอง
อ่า
ฮะ
เอาดิจัดดิพี่
อ่าง่ายๆนะ
อ่า
เฮ้ย นี่
อ่า
นี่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 ตลับหรืออะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ละนาไม่อยู่เนี่ย
ตลับด้วยพี่
เอาหมื่นสาม
ฮะ
หมื่นสามใครเอาปิดเลยครับ
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหมื่นสามครับ ปิดหมื่นสามปิดหมื่นสามปิดหมื่นสามเอาหมื่นสามพี่โอ้โห
อ่ะ
ปิดหมื่นสามมาแล้วนะครับนี่โอ้โหพี่ใครได้ เป็นพี่นิติชัยได้นะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท พี่ธีรวัตร
อืมนี่
โอ้โห
แล้วน้าโอ๊ตมาพี่จะไปบอกนะ
อ่า
นี่ตลับตลับใช่ป่าวะ
ตลับพี่
ตลับใช่ไหม
อ่าฮะ
ตลับเหรอเฮ้ย
โอ้โห
ไอเราก็ไม่ได้ดูอ่ะ
โดนแน่ๆพี่
เฮ้ยอันนี้ต้องเป็นความลับนะ
ทำยังไงเนี่ยทำยังไงเนี่ย
เป็นความลับนะครับพี่พี่จะไป
เอาแล้ว
เอาแล้วพี่อะไรได้นะ
เอาแล้วเป็นพี่นิติชัยได้ครับรายการนี้หนึ่งหมื่นสามพันบาท
อ่ะโอเค เฮ้ย
พี่จังป๊อกบอกมีฮาแน่อ่ะมาโอ้โหพี่ให้กี่รายการเนี่ย
จะจะไหวไหมถามเนี่ย
จะโดนจะโดนลูกพี่จะโดนลูกพี่ไหมเนี่ย
ฮะ จะโดนไหมนะ
อ่าโอเคจัดปุยนะครับ
อือหือ
อื อมันต้องเด็ดนะพี่นะมันต้องเด็ดนะ
มันถ้าเกิดระดับระดับโอข่ายเนี่ยมันต้อง
เป็นความลับนะพี่นะห้ามบอกใครอาจารย์โอปันสุกอ่า
เออ
หาเลยงานนี้พี่คมหัวเราะเอาแล้ว
ฮะพี่ไม่ได้พี่ผมไม่รู้ราคาผมไม่ได้ซื้อมา
อืม
พี่ก็จะมาของน้าผมพระเต็มไปหมดเลยอยากให้ดูดินี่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 ดูดูดูพระที่ที่ที่วางอยู่ดิ
อ่านี่ เยอะเยอะจริงพี่เยอะจริง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห้โอ้โห
โอ บานบานนี่เพียบนะครับอ่า
อื อ
เด็ดจริงนะครับอ่ะ เออนะครับลุยดีครับรออะไร
ฮะ ลุยดีครับ
ลุยดีครับอ่าพี่เจสันสวัสดีครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งจีจีพี่นะครับ
แต่พี่จะไปถ้าเกิดผมผมขายบางทีผมผมไม่รู้ราคาหรอกพี่จะจะไปอ้างอิงกับคนที่เคยได้แบบเหมือนกันแล้วถูกไปไม่ได้นะเพราะว่าเกิดวันที่ถูกกว่าวันนั้นมันคือวันมันคือองค์เดียวคนที่ที่จะได้ก็คือองค์เดียว
อ่า เหมาทั้งถาดเลยครับพี่ก็บอกอือหือเดี๋ยวนะพี่
<laughs>
นี่อะไร โอ้โห
ฮะเฮ้ยเมื่อกี้เราขายไปราคาได้ได้ไอ้นี่ไหม
ได้อยู่
ได้นะตลับทองหมื่นหมื่นหมื่นสามเนี่ยนะ
ได้อยู่ หมื่นเดียวเนี่ยถูกมากพี่
ไม่โดนด่านะ
ไม่โดนอันนี้อ่ะนี่ เท่าไหร่
สองพัน
เฮ้ย เท่าไหร่นะ
สองพันบาท
พี่โอจะโดน
แล้วก็ตัวขายตัวมันนะครับ
โอ้โหพี่โอ ปิดสองพันครับปิดสองพันโอ้โห ใครได้เนี่ยนะครับนี่ ปิดสองพัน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 
โอ้โหพี่มีองค์เดียวครับผมมีองค์เดียวครับ
เป็นพี่คณาทิพย์ได้นะครับสองพันบาทตายแล้ว
โอ้โห นี่พ่ออะไรพ่อพิน
พอบินนะดิพี่ขายเป็นหมื่น
ฮะ ฮะเฮ้ยแบงค์ตัวใครตัวมันนะ
ผมโดนแน่
ฮะ
นะครับนี่
ไม่เป็นไรมีอะไรบอกบอกโอ้รับผิดชอบเอง
โอเคพี่ ต้องใช้สีพี่แล้วแหละต้องใช้ระดับสีพี่แล้วแหละเดี๋ยวพี่โทรหาพี่โอ๊ตให้เข้ามาตอนเที่ยงคืนเลยครับพี่ขวัญฟ้าบอก
พระ <laughs>
เบาๆจุ๊ๆผมชอบน้องโอตรงนี้แหละครับราคาพระที่คาดไม่ถึงล่อชินราชพ่อพินนะ
เออ
เงียบไว้
พี่จะไปบอกกับเขานะครับ
อ่ะ ห้ามบอกนะพี่อ่ะโอเค
เรื่องเรื่องอะไรอะไรสุดท้ายนะ
เอาต่อไป เมื่อกี้อะไรพี่
ผมเอาสามงานมันไปแล้วส่องอะ
ใช่
ให้แบงค์ขั้นไปก่อนดีกว่า
คันเหรอ
อ่าแล้วเดี๋ยวเข้ามาหยิบฟึบไอ้นี่เลยนะ
ปั๊บเลยนะพี่นะ
อ่าปั๊บเลยเดี๋ยว
ปั๊บเลยนะ
ใช่ครับผม
อ่ะ เราไปดูความรู้พระเครื่องกันนะครับนี่เกี่ยวกับพระเครื่องที่อยู่ข้างหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวน้องจอไฟกัน แป๊บนะพี่นะจัดระบบไฟแป๊บนะครับ ไม่ค่อยนี่อ่ะนี่ โอเคครับนี่แค่สองรายการนี้มีเรื่องนะครับ
ของรายการนี้ก็
เอาเรื่องนะครับนี่เอาเรื่อง
แบงค์อย่าไปบอกใครนะแบงค์
ไม่บอกแน่นอนพี่
ครับผม
เราเก็บกันไว้ตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่เก็บกันไว้ตรงนี้เราก็ถูกเก็บนะครับ <laughs> โอเคนะครับนี่อ่ะมาด้านหน้าพี่นี่เป็นพระยอดนิยมนะครับนี่ยอดนิยมล้วนๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า แม่เมื่อวานพี่โอ๊ตไม่ได้แบ่งนะวงเนี้ย โคตรสุดนะครับนี่ ผมบอกเลยนะ เนี่ยพี่ เป็นพระวัดปราสาทบุญญาวาสผมจะไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวจะใจเย็นนะพี่นะ
เฮ้ย องค์นี้นะผมว่าเป็นสุดท้ายเอาเนื้อบางผมที่เหลือๆแล้วก็โปะเข้าไปเลย
อ่าใช่
ครับเนื้อเตะ
เนี่ยเขาถึงเขาถึงอัดแน่นไงพี่โอเนี่ย
ใช่
ทำเป็นทำเป็นในนี่เราก็เจาะเข้าไป
องค์สุดท้ายประมาณองค์สุดท้ายแล้วเนื้อเหลืออยู่อืม
นะครับ เนื้อเนาะ เนี่ยพี่เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อนะครับพระสมเด็จที่เก่ากว่าเนี่ยนะครับ จะมีความนะครับ จัดนะครับแล้วก็เหมือนแข็งกว่าเห็นไหมนะครับจะมีความแน่นนะครับแล้วก็ดูเนื้อแบบ smooth นะครับนี่อ่านะครับอันนี้เป็นวัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับแบกกระสอบบางคุณนะครับสมเด็จบางขุนพรหมมาเลยนะครับบอกใส่เป็นกระสอบ
เฮ้ยเสียงเปิดประตูมาแล้ว
ฮะ
เสียงเปิดประตูมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมฮี
ไม่รู้ครับ
ฮีโร่มาแล้วครับนี่ครับ ฮีโร่มาแล้วน่าจะใช่นะพี่
ใช่หรือเปล่า ฮะ
น่าจะใช่ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงรถ
ต้องตื่นเต้นทำไรไปกำลังสนุก
อ้าว
สนุกไหมโน้ตสนุกนะ
โอเคพี่
สนุก
สนุกครับสนุก
อ่ะคุยเลยคุยไปเลยจะจะคุยกันดิเอากล้องมา
ครับ
อ้าวได้แค่สองนะพี่
อ่ะ
ได้แค่สองนะ
ได้ ได้แค่สององค์นะพี่
ผมบอกไว้สามไม่ไม่มีแล้วครับ
ได้ครับไม่ได้สามโมงก็ได้
ฮะโน้ตดูตะกี้
อ่า <laughs> โอ้โห
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
วงแตก
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
มือสั่นเลยพี่ไม้เรียวในมือสั่นเลยพี่อ่า
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม้เรียวในมือสั่นเลยพี่อ่า พี่พี่หัวเราะก็ใหญ่เลย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อ่านะครับเดี๋ยวรอพี่โอสักครู่นะครับนี่องค์นี้เนื้อจัดจริง
โอ้โหดูดิไปดูบอลก็ไปซื้อพามาอีกบานเลยครับ
<laughs> ไปสนามบอลหรือไปสนามพระ
ไปดูบอลซื้อพามาบานเลยครับ
โธ่เร็วๆเดี๋ยวอาจารย์มามาแล้วครับพี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่อ่าตำรวจมาครับโอเคครับพี่ขวัญฟ้าขอบคุณที่เตือนกันนะครับนี่
เอาเอาไว้โอกาสหน้าแต่ผมมีโอกาสผมจะมาแบ่งให้อีกครับ
<laughs> อ่าจัดปุ๋ยจัดปุ๋ยเปิดเลยครับ องค์นี้เท่าไหร่พี่
ฮะ
พี่อยากเปิดเท่าไหร่
โอ้ยเขาไม่ขาย
ไม่ขายอ่ะ
ใช่
ไม่ขายอ่ะ
เขาไม่ขายเขาอยู่ด้วยเขาไม่ขาย
ไม่ขายนะ ไม่ขายนะ
จริงเขาไม่ขายองค์เนี้ยเพราะว่าองค์พิเศษ
อื ม อ่ะเก็บไว้เก็บไว้พี่พี่โอ๊ตไม่ขายพี่องค์เนี้ย
องค์พิเศษ
โอไปเอาพารามาสองเม็ดดิ
พิเศษจริง พิเศษจริง
โน้ตไม่โน้ตไม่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 รู้อะไรไม่รู้อะไรนะไม่มีอะไร
เนื้อจี๊ดมากๆ มัวแต่นั่งขำอดเลยให้อาจารย์มาเข้าห้องน้ำก่อนครับพี่กวีวัฒน์ครับอ่ะลิเกเลิกโอเคครับ องค์นี้ปิดด่วนเลยทุกท่านหนึ่งพัน <laughs> ล็อกประตูห้องน้ำโอ้โหพี่ณัฐวุฒิ
ไม่ล้างผมอาจารย์
<laughs> พี่ณัฐวุฒิบอกว่าล็อกประตูห้องน้ำด่วนด่วนด่วนแอดรีบชงกาแฟจะได้ใจเย็นลงอ่ามานะครับนี่องค์นี้
ทำไมรักผมอาจารย์จะขังผมในห้องน้ำเลยเหรอ
โอ้โหยังไม่ยังไม่ได้เปิดพี่ยังไม่ได้เปิดใจเย็นนะ
ทำไมขังไว้ในห้องน้ำไม่ขังไว้ในโรงโรงแรมอะไรอ่ะ
อ่า โอ้โหพี่เดี๋ยวน้องแบ่งแบ่งแบบว่าเบาๆให้ก่อนก็ได้อย่างนั้นนะครับเอาแบบสเต็ปง่ายๆนี่ โอ้โห
ใช่ เราจะรอด น้ำป่ะ
องค์นี้ที่ไหนครับพี่พี่องค์นี้ที่ไหนครับอ่าระหว่างรอพี่โอ๊ตสักครู่นะครับนี่องค์นี้ที่ไหนครับพี่พี่ชมราคาสมเด็จโตลูกพี่เปิดเท่าไหร่ครับองค์นี้
หืม
เปิดเท่าไหร่พี่
ไม่ได้ขาย
เอาไม่ได้ขายครับพี่โอ๊ตไม่ได้ขายนะพี่ พี่โอ๊ตไม่ได้ขายนะครับ อ่าเบื่อเสียงพี่โอ๊ตมาใช่ปะ <laughs> พี่แฮปปี้
มาแล้วครับมาแล้ว
พี่แฮปปี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แฮปปี้โดนจัดการนะนี่องค์นี้หลวงพ่ออะไรครับพี่พี่อ่านี่ ของดีของดีเมืองกาญ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่ ศิษย์เอกพ่อเฒ่ายิ้มหนองบัวนะครับหลวงปู่เหรียญหนองบัว นี่อันนี้เป็นพิมพ์พระท่ากระดานนะครับอ่า เซ็งเป็ดพี่โอ๊ตมาแล้ว
เอาไม่ได้อยากรอเจอผมแล้วงงเนี่ยทำไมทำไมทำไมวันนี้ผมเข้ามามีแต่คน
ผมไม่อยากรอผมโอ้ยผมบอกให้
พี่โอ๊ตเพิ่งมาถึงครับพี่สักครู่นะครับสักครู่อ่า โอ้พี่แฮปปี้นี่สุดจริง อ่า เซ็งเป็ด พี่โอกับจอซาโกเลาะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ครับ
ไอเราก็นึกว่าอยู่เพื่อรอเรา
วันนี้พระเพียบเลยพี่รอได้เลยพี่รอได้เลยนะครับอ่า เนี่ยรัก มาแล้วนะครับอ่ะดูปูทวดได้ครับพี่
นี่ดูพระกันอยู่เหรอ
ดูพระรถไม่ได้ขายเลย
เออรู้ก็บอกให้ก็ดูพระไม่ได้ขายก็ดีแล้วไง
ดูพระครับไม่ได้ขายเลย
โอเคดีแล้ว
ไม่ได้ขายเลยครับไม่ได้ขายเลย ใช่ป่ะพี่พี่พี่ครับเราไม่ได้ขายพระกันเลยครับเมื่อกี้เนี้ย แต่ว่าทุนที่ได้ไปผมจะส่งให้นะครับ
ไอโอ มึงหลานกูมึงอย่าพูด
เออ
เอาดิไปไปเก็บทำงาน
โอ้เอาเนี่ยดูดิ
สวัสดีครับแฟนเพจที่รักทุกๆท่านนี่
ไปไปสนามบอลนะนี่นี่ขนาดไปสนามบอลนะ
พอขอม
โอ้โห
นี่ก็พระเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี คุณมี ความรู้ นะครับไปที่ไหน ก็มีพระเครื่องอยู่ทั่วประเทศแหละครับ อ่า ต้องบอกว่าคนที่มีความรู้เรื่องพระเครื่อง มีประโยชน์อย่างไร คุณสามารถทำงานได้ในทุกพื้นที่ตารางเมตรของประเทศไทย เขาจึงบอกว่าอาชีพเนี้ย เป็นอาชีพที่หารายได้ ได้ง่าย เจ๊งก็เยอะเพราะดูไม่เป็นแล้วไปซื้อเก๊
รถทำไมมีแต่คนไล่หนูแต่ผมไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ฮะ
มีแต่คนบอกรถไปกินข้าวรถ
เขาห่วงเขาห่วงเขาไม่ได้ไล่เขาห่วง
ห่วงนะ
ไม่เข้าใจเขาว่าห่วงไหมเขาห่วง
อืม
เออ
สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ตอาจารย์โอ๊ตมาหายคิดถึงเลย
แต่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 เอาผมพูดจริงนะ
ครับ เอาพ่อของไปเก็บไม่อยากรู้รู้รู้ก็เครียด
ผมช่วยผมช่วย ผมช่วยขายพานรถไปสององค์ครับผม
เออไปแล้วรู้ก็เครียดไป แล้วก็วันนี้
อันนี้บิสุเมต
ที่ได้มา
อ่า งัวที่ไหนครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ปิดอะไรไปนะครับพี่คณาทิพย์
โอ้ยวัววัวสวยนะ
ยินดียินดีครับถ้าปิดอะไรไปก็ยินดี อ่า
พี่พีรพัฒน์บอกว่ามาแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สมเด็จกุวังหน้า
เฮ้ยองค์
โอ้โห
ควายธนูองค์นี้ดุดันนะ
เออดูดูเข้มขลังมากเลยอะ
ดูเข้มขลังดุดัน
เข่านี่เป็นเป็นเหล็กเหรอ
ใช่คือถ้าเวลาผมเจออะไรแบบเนี้ย คนที่คิดจะขาย ก็ จะขายใครขายเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่คิดถึงความศรัทธาไม่ได้คิดถึงเรื่องขายก่อน เห็นไหมอย่างเจ้าโอเห็นหรือผมเห็นน่ะรู้สึกเลยว่าเนี่ยคือของที่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์
ปิดงัวห้าพันพี่มานะ
นี่จะรู้สึกเลยว่าเป็นของเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์แล้วควายนี่ก็เรียกควายธนูแล้วตัวนี้ตัวนี้
ผมว่าเข่าเนี่ยต้องใช้ของอาถรรพ์ทำ
ของอาถรรพ์อาจจะเป็นตะปูสังควานอนขอยาแก้ไอนะลูก
ของดีเลยครับดูเข้มขังเลยถ้าบูชาควายธนูต้องบูชายังไงครับพี่ณัฐวุฒิ
นั่นแหละ
ในถ้าเป็นให้ยา อ่าให้ยา ตั้งน้ำถ้วยหนึ่งตั้งยา แล้วไม้เนี่ยต้องเป็นไม้ ที่มีอาถรรพ์
โอ้โหพี่ภูมิใจอยากได้
เนี่ย อันเนี้ยเข่าเนี่ยต้องเป็นตะปูสังควานอน
โอ้โห
นะครับ
เข่าเข่านี่เป็นตะปูแน่เลยเนี่ยสวย
ใช่ต้องเป็นตะปูสังควานอน แล้วก็ นี่ อันนี้อันอันนี้ต้องบอกว่า โหต้องบอกว่านี้อันนี้เก่าถ้าเป็นหินมิโกนอาจจะเป็นพ่อจ้อยบางช้างเหนือ
อืม
อ่าถ้าเป็นหินมิโกนจะเป็นพ่อจ้อยบางช้างเหนือแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยคุณต้องไปไล่ลายมือหลวงพ่อสนิทวัดรามบัวลอยดู
อืม
เพราะหินแบบเนี้ย เนี่ยเขาเป็นหินทางนู้นน่ะทางปาจีนน่ะ
อ
ทางปาจีนทางนครนายกอ่ะหินอ่อนแบบเนี้ย
ืม อืมโอ้โห
อ่าหินเขามีเอกลักษณ์ของเขานะ
พี่ณัฐวุฒิถามว่าวางไว้จุดไหนของโต๊ะหมู่ครับมัวธนู
ด้านหน้าเลย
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 อ๋อด้านหน้าได้เลยครับพี่ณัฐวุฒิครับ
ด้านหน้าได้เลยครับวางต่ำได้วางต่ำกว่าพระ แล้วโอ้โหกันผีได้จริง
อืม
กันผีได้จริงกันสิ่งไม่ดีได้จริงเอาว่ามีวัวธนูในบ้านนะใครที่เป็นพวกผมพูดแต่ใครที่เป็นพวกปอบนะหรือเป็นพวกอะไรเข้าบ้านเราไม่ได้นะ
ว่าแล้วทำไมทำไมคนไม่ดีอยู่ทางฝั่งไม่ได้เพราะมีของดีนี่เอง
นะฮะ
การสิ่งชั่วร้ายได้
อ่า เอาว่าใครที่มีของไม่ดีอ่ะอยู่ในตัวเดินเข้าบ้านเราเนี่ยเข้าไม่ได้
อ่าใช่พี่ถูกต้อง หินเดียวกับเต่าพอสนิทพอสนิทลำบัวลอยพอสนิทเปิดเท่าไหร่ครับพี่วสันต์โชติกุล
จานเต็มวงเลยจานเต็มก้นเลย
อ่า พี่ต้องไปไล่ลายมือดูนะ นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะ หินแบบเนี้ยผมเอาก็ไม่ใช่พ่อสนิททำคนแรกหรอก ก็ต้องเป็นพระเกจิแต่วัสดุหินอันนี้เขามีเฉพาะที่
อืม เคยได้ยินว่าเคยได้ยิน
ใช่ใช่
อ่ากันโจรใจพี่กันโจรได้ด้วย
การโจร อ่า นี่สมัยก่อนเวลาเขาใช้อ่ะเขาใช้เอาคุณศักดิ์สิทธิ์ไง
อ
แนบเนื้อแนบืเนื้อ
นี่อย่างเงี้ย
ม
แนบเนื้อเนี่ย ตะกั่วโหดูเนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมเนื้อเป็นร้อยปีอย่างเงี้ย
ตะกรุดที่ไหนครับอาจารย์
แบบเนี้ยนี่คือเชือกไนล่อนแบบเนี้ยเป็นยุคหลังปีสองพันห้าร้อย
อืมโอ้โห
แต่ไม้ไผ่ตันศักดิ์สิทธิ์ของสุรสิทธิ์
ใช่ นี่ นะ นะอันเนี้ยอันเนี้ยเขาเขาเขาผูกด้วยผ้ายันก่อนแล้วถักนะ เนี่ยอันเนี้ยสีแดงนี่เป็นผ้ายันนะ ของแท้ทั้งนั้น อันนี้พ่อเคนเขาอิโต้
อืม
เผลอๆเนี่ยปิดตาเนี่ยเป็นปิดตาพ่อเคนด้วย
เข้มขังเลยครับชุดนี้
อ่ะนะ คืออะไรที่ไม่ชัดเจนอ่ะผมก็จะบอก เท่าที่ผมรู้
อืม
แต่ประเด็นคือผมอยากจะบอกว่าของแบบนี้แหละคือของที่น่าใช้ ถ้าคุณมองวัตถุมงคลคือของที่เป็นมงคล นะคุณไม่ได้มองว่าเป็นแค่พ่อค้าซื้อขายคุณจะเห็นคุณค่าของพระแล้วคุณจะมีความสุขที่ได้เห็นพระเครื่องนั้นๆทันทีอันนี้เนื้อยาเอา อันนี้เนื้อยา
โอ้โห
อ่านี่เนื้อยา
เก่าสุดๆครับเนื้อยาองค์นี้
อันนี้ตะกรุดทองคำ
ทองคำเนี่ยสุดยอดครับ
เนื้อเหมือนปู่บุญเลย
อ่าอันนี้ตะกรุดทองคำ
อ่า
ต่อโค้ดด้วย
สุดจริงพี่
อ่ะอย่างนี้สบายใจถ้าตะกรุดทองคำต่อโค้ด น่าสนใจดีนะ
น่าสนใจพี่
พอเลยไหม
อืม
พอโค้ดเป็นโค้ดนะลือชา
อืม นะดูชามีปุโตะ
แต่หาที่ไม่ยากหาหาสายที่ลงยันนี้ตัวนี้เลย
อ่ายันนะลือชาก็มีใครทำอ่ะอูโต๊ะ
ปุโตะ
นะ
ดูชาปุโตะพ่อเปิ้ล
อ่า
โอ้โห แต่ก็มีไม่เยอะนะพี่นะดูชาตะกรุดทองคำเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมไปหาใส่เองพี่ป้อมนัมเบอร์ไน
ครับสวัสดีครับพี่ป้อมนี่
โอ้โห
พระบ้างก็จะเป็นพระเก่าๆซะส่วนมากมีพระขัน
เขาบวงสวยมาก
หืม
อ่ามันเป็นเขาบวง
แม่
อือหือ
แท้แน่แต่ไม่ใช่พ่อโศก
ใช่ สวัสดีครับ
เนี่ยพระขันเนี่ยนะไม่ใช่พ่อโศกหรอก แต่เนี่ยแท้
แพ้พี่
แล้วแล้ววิชาพระขันที่แก่จากเขาควายเผือกถูกฟ้าผ่าตายเนี่ย พระ นะเกจิรูปใดที่มีโอกาสนะ มีบุญวาสนาได้เจอควายเผือกถูกฟ้าผ่าตายก็สามารถทำได้
ตะกรุดหลวงพ่อชาญณรงค์
อ้าวโอ้แพงเลยนะ
เอาแล้ว
โอ้แต่ว่าถ้าลงแพงเลย
ถ้าตะกรุดหลวงพ่อชันลงแพงเลย
ตะกรุดหลวงพ่อชาญณรงค์ เอาแล้ว
พระพระบ้านอะไรก็ได้ลุ้นเสมอ
เอาไม่ใช่พระสนามบอลเนาะ
หา
พระสนามบอลไม่ใช่เหรอครับ
เขาอยู่ในบ้านมาก่อนฉัน โอ้นี่ก็วันนี้ก็ได้ฐานนี้มา เนื้อยา
พายันพระแม่โพธิ์ศพอยากได้ครับสักครู่ครับพี่เกี้ยง
อ่าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ่าเนื้อยา
เห็นป่ะถ้าอะไรที่เป็นเลี่ยมตั้งโบราณแบบนี้มักจะแท้อัตโนมัติ เนื้อยาจินดามณี
แต่ละคำของอาจารย์ผมได้ฟังแล้วได้เตือนใจตัวเองได้ดีเลยครับพี่กากลางดง
จริงพี่เด็กๆพ่อแม่เราให้แขวนพระอะไรอ่ะ เราเราเชื่อมั่น เรามีความสุขเราไม่กลัวผี เรามั่นใจ ภาคภูมิใจกับพระที่อยู่ในคอ
ราคา โอ้โห
ศรัทธาหมดใจวันหนึ่งรู้จักเซียนพระ ให้เขาดูบอกไม่เล่นอยากจะเปลี่ยน อยากจะถอด ถูกไหม ผมอะคนหนึ่งนะ ผมบอกเลยว่า นึกถึงความรู้สึกสมัยเด็กๆเราจึงรู้ว่าความสุขของการได้มีพระติดตัวความสุขจริงๆอยู่ตรงไหน
เรื่องจริงจริงครับอาจารย์จริงเลยครับอันนี้ตรงประเด็น ราคาพี่พัฒน์มงคลใช่ใช่ผมเลย สมัยก่อนก็แขวนพระไปโรงเรียนทุกวันเหมือนกัน
อ่าเนื้อยาจินดามณี อันนี้คือปู่บุญชัดเจนอยู่แล้ว พิมพ์นี้ก็ต้องเป็นพิมพ์พระชัยครึ่งซีก
อืม แบ่งเท่าไหร่ครับเนื้อยา
นี่เป็นพิมพ์พระชัยครึ่งซีก
เป็นพิมพ์พระชัยครึ่งซีกนะครับเนื้อนี้ปูบุญเลย ตะกรุดทองด้วยนะครับสักครู่กับพี่ชายขอราคาปูบุญครับ
ค่อยๆส่องก่อนแท้ไหม แท้แท้เพราะเก่า อ่าเก่าแล้วเนื้ออะไรเนื้อยาเนื้อยาก็จะมีนะว่านยาเห็นไหมถ้าเนื้อคุกลักจะไม่ได้มีเศษว่านยาแบบนี้
อืมใช่
อ่าก็จะเป็นดำๆเลื่อมๆไปอันนี้เนื้อยา
อื
นะพิมพ์พระชัยปูบุญนะกดพระชัยครึ่งซีก
ม
อ่ะ
สุดคลาสสิกเลยองค์นี้แท้ดูง่ายเหนือจัดจ้าน
โอ้ต้องบอกว่าเนี่ย นะครับ
เก่าจริงต้องแบบนี้ เนื้อยาปูบุญหลักแสนทุกรุ่นครับทุกองค์ด้วย
อือหือ
แทบจะไม่เจอแล้วครับพระชัยครึ่งซีกเนื้อยาจินดามณี
ไม่เหลืออะไรแบ่งให้แบบไม่แพงแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่ะ
เนื้อยาต่อเลยครับรออยู่ อาจารย์ใจจริงใจสุดๆครับอ่า โอ้โหหนักแป๊บเลย
อ้าว นี่เนื้อยาจินดามณีสุดท้ายท้ายสุดท็อปสุดของค่ำคืนนี้แล้วสองนาทีบายนะ
อาจารย์ต้องรู้แน่ๆอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับเปิดแรกครับ มาที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว อาจารย์ครับผมอยากได้พ่อผมบูชา ขอแบ่งรูปหล่อเข่ากว้างหลังเต็มสวยขึ้นคอเพราะผมเป็นคนนครสวรรค์พิกากลางดง
พี่ไป ติดต่อ พี่หมงก็ได้นะพันทิพย์หรือพี่โรจน์พรหมบัญชรอ่ะ
อืม
อันนั้นสายตรงเลย
อืม
อย่างผมอ่ะบางครั้งอ่ะพี่อยากได้แต่ผมก็ไม่มีของแต่อย่างเขาอ่ะคือ คำว่าลูกศิษย์อ่ะเขาก็จะเก็บไว้
ใช่ซื้อ
เขาก็จะมีแบ่งให้พี่ได้
มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทแล้ว
ต้องบอกว่าเนื้อยาจินดามณีพิมพ์ชัยหลวงปู่บุญเออเอาก็เอาสิเอาเนื้อดินยังไม่ได้เลยนี่เนื้อยาเนื้อยาที่ท็อปสุดในประเทศไทยแล้ว
มาที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายขอขอบคุณครับผมพิกากลางดง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เอาเอานะพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวรู้จริงจึงได้ของดีแล้วการได้ของดีครอบครองไว้เป็นสมบัติส่วนตัวหรือใช้พุทธคุณนั่นแหละครับ คือสิ่งที่นักเล่นพระทุกคนใฝ่ฝัน
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับโอ้โหมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้ว
เท่าไหร่นะ
ราคานี้ได้ยังไม่ถึงครึ่งองค์เลย
พี่ทวีอยู่ไหมเนี่ย
ไลค์คุณภาพมีทั้งของดี
ที่ถ้า ถ้าพี่ทวีไม่เข้ามานี่โชคดีเลย นะเพราะถ้าพี่ทวีอยู่หมื่นแปดนี่ไม่เหลือแน่นอนครับ
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย
พี่นัท พี่ชาติ
มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
ราคานี้
ที่พี่เพชรรัตน์ครับ
ราคานี้
มา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิครับโอ้โหใส่ราคากันไม่หยุดจริงๆมาที่
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ที่พี่ณัฐวุฒิครับ โอ้ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้าย
นี่ฮะ
ไปที่พี่โอ้
ใครก็ใฝ่ฝันถ้าเนื้อยาที่สุดของเนื้อยาในวงการคือปู่บุญใครก็ใฝ่ฝันอยากจะได้ปู่บุญ แล้วอยากจะหาที่ไหนล่ะ
เป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับรายการนี้
อ่าจะถ้าบอกว่าใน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 ตระกูลผงยาจินดามณีก็ที่สุดก็ต้องปู่บุญล่ะจะหาจากไหนอ่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยบาทถ้วน
แอดมินพาหมอมาหาพี่หน่อยลูก อ่านะ
อ่าสวัสดีครับพี่โก้งบ้านโป่ง